แม่ๆนะคะบอกเลยนะคะหลายคนเผชิญปัญหาต่างๆเพราะว่าหลังคลอดน้องพลอยอาจจะทราบดีนะคะ
ใช่ ใช่เป็นเหมือนกัน
โอ้ล่าสุดนะคะเราไปเจอน้องธัญญ่าสยามค่ะหลังจากคลอดลูกชายน้องคาโลนะคุณผู้ชมเธอก็บอกว่าเอาจริงพี่ตอนนี้หนูอยู่ภาวะหลอนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืม เนาะ
เราก็เลยถามเอาจริงธัญญาหลอนอะไรอ่ะหลอนอีหยังละอีหลาเอ๋ยคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมใครหลายคนที่คลอดลูกมาจะเข้าใจสภาวะแบบนี้นะคะบางคนก็อยู่ในภาวะเกลี้ยกล่อมนะคะน้องพลอยเป็นไหม
เออ เออ ค่ะ เออ เป็นค่ะยังไม่หายเลยอะวงการนี้เข้าแล้วออกยาก <laughs>
ต้องรีบออกนะคะส่วนน้องธัญญาเนี่ยเพิ่งคลอดลูกน้องมาได้ไม่ถึง2เดือนนะคะน้องคาโลค่ะเชื่อไหมว่าทุกวันนี้ยังไม่กล้าอาบน้ำลูกเลยและแม้แต่ไม่กล้าที่จะอุ้มลูกขึ้นบันไดคือแบบว่ามีภาพในหัวแล้วมันกลัวไปหมดกลัวว่าจะทำลูกหล่นมือบ้างแล้วภาพลูกหล่นจากมือนี่คือตามหลอกหลอนทุกวี่ทุกวันค่ะ
ค่ะ อืม อืม อา ค่ะ
และภาพมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้นะคะธัญญาเตรียมเข้าพบจิตแพทย์แล้วโอ้จะเป็นยังไงฟังเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ อุ๊ย เรื่องใหญ่นะ
รอ renovate ร่างกันค่ะ เราผอมก่อน ถ้าผอมปุ๊บก็คือจัดเลย รอให้น้องแบบสักแบบ4-5 เดือนอะไรอย่างนี้ก่อนแหละมั้งใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อก็ช่วยเลี้ยงอยู่
คุณพ่อช่วยเลี้ยงส่วนใหญ่ก็เป็นคุณพ่ออาบน้ำก็เป็นคุณพ่อเพราะว่าหนูไม่กล้าอาบน้ำลูกเลย หนูยังมีความแบบน่าจะเป็นวิตกกังวล ไม่ได้มีเบบี้บูหลังคลอดหรือว่าอะไรนะแต่ว่าเป็นวิตกกังวลไม่กล้าอุ้มลูกขึ้นบันได มันจะเห็นภาพว่าลูกตกอะไรเงี้ยมันจะเห็นภาพไปเอง เป็นเหมือนเราหลอนในหัวเอง
ภาวะกังวลของคุณแม่
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่กล้าอาบน้ำเพราะว่ากลัวทำลูกตก กลัวตัวเองลื่นมันเห็นภาพขึ้นมาเองอ่ะ มันเป็นเหมือนภาพไม่รู้อาจจะแบบเรียกว่าภาพหลอนในสมองหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องไปพบแพทย์อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปกติ มันเห็นเป็นภาพชัดแล้วมันก็กลัวเอง
ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงนะคะตอนนี้ธัญญาบอกว่าเดี๋ยวรอซ่อมร่างก่อน
อา
ฟิตหุ่นเดี๋ยวกลับมาแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าใครคิดถึงธัญญ่าสยามค่ะเข้าไปดูชีไลฟ์สดได้เลยค่ะตอนนี้คุณแม่ไลฟ์สดได้ทั้งวันทั้งคืนค่ะ
ค่ะ เออ เออ
แต่ก็ไม่ได้ไปไลฟ์แบบกล่องจุ่มซองแดงใดๆที่เป็นประเด็นข่าวนะคะก็แซวอยู่แม่ธัญญาเขาไลฟ์ขายของตัวเองเป็นหลักนะคะเพราะว่าจากกระแสข่าวต่างๆแม่ค้าออนไลน์เกิดขึ้นมากมาย
เออ เออ เออ
ไหนจะไปทำพรีเซนเตอร์ก็กลัวจะอีกโอ้เข้าหลายข่ายหลายข่าวเหลือเกินนะคะก็เลยต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าลูกยังเล็กจ้าฟังเสียงหน่อยค่ะ
โอ๊ยเหนื่อยนะ จ้ะ
คิดเยอะค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกเนาะกล่องสุ่มซองแดงใดๆก็ต้อง เลี่ยงเลยค่ะ เพราะว่าอันตรายจริงๆ ช่วงนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยมีงานไลฟ์สดค่ะ เพราะว่าไลฟ์อยู่ช่องตัวเองแบบ full time <laughs> ก็ขายสินค้าตัวเองใช่ค่ะ ก็ ทำไฟเบอร์แล้วก็ไลฟ์ขายแบบตลอดเลย หนูก็ใกล้จะเป็นพี่เจน2แล้วแหละที่แบบ <laughs> ไลฟ์ตลอด 24 ชั่วโมง
นะคะรอติดตามต่อไปนะคะว่าเมื่อไหร่ธัญญาจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอเวลาซ่อมร่างนิดหนึ่งนะคะ